เป็นเพลง UNHAPPY New Year นะคะ คือก็แต่งมาให้น้องเอแคร์ปีที่แล้ว ไปเที่ยวกับน้องเอแคร์หลายปีแล้ว ตั้งแต่ที่น้องเอแคร์อกหักก็ร้องคิดถึงแฟนเก่าทุกปี กูก็เลยบอกว่าคนเราคิดถึงแฟนเก่าทุกปีคนเดิมเลยเหรอ
มันร้องไห้จริงปะน่ะ
5 4 3 2 1ร้องไห้เลยกูบอกอะไรอ่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงนะทุกปี
ใครวะ
ทุกปีด้วย
ไอ้
ใช่ทุกปีเลยแล้วปีก่อนล่าสุดที่จะไปกินหมูกระทะ5 4 3 2 1อีกะทิสะกิดอย่างนี้แล้วปึ๊บ
มันเป็นฝังใจอะไร
ก็
มันเป็น mood มันเป็น mood
พอเขาไปเที่ยวปีใหม่กันที่นั่น แล้วทุกครั้งที่กระเทยจัดปีใหม่เราก็ไปที่ร้านเดิม
ได้ไออยู่ปีใหม่ปีนั้น
โอ้ย หนูว่ามันน่าสงสาร
ไม่ได้คู่ไอคู่เดียวด้วย
คู่ฝั่งลาดพร้าว
อาจจะขอเดาจริงๆจะคิดพล็อต MV UNHAPPY New Year ให้หล่อนด้วยนะ ว่าต้องเป็นยังไงรู้ปะเปิดเรื่องมาแต่แรกต้องเหมือนเป็นอีมิกอะจะเศร้าเป็นตัว main แต่เปล่า เป็นอีมิกอะเดินเข้าไปร้องเพลงเขาดาวปีใหม่ใช่ปะแล้วก็เปิดตัวผัวอยู่บนนั้นแล้วผัวเก่าอีมิกอะยืนมองอยู่จากข้างล่าง
ว้ายแล้วพี่มิกมีป้ายมือไหมมีไหม
ก็
มี
เป็นผัวเก่าอีมิกนี่แหละที่เป็นพระเอก MV
แล้วพี่นัทเชื่อไหมมันมาจากชีวิตหนูจริงหนูจริง ๆ ค่ะ
ว้าย
ไปดูกันค่ะ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เริ่มละ
โอเค
ไม่ลุ้นนะ
เปิด CapCut มาเลย
ไม่ใช่คนละเพลงอ่ะ
เปิดเสียงไป
เปิดเสียงนะ
เปิด CapCut มาได้เลย
ไป
อุ๊ย เป็นร้านเหงาๆนะ เป็นร้านแบบว่าอะไรเนี่ย
อุ้ยปีใหม่ต้องล่าเริง
เหมือนจะมีปาร์ตี้ปะ
วันที่30
ชอบชื่อเพลงมากเลยอ่ะ
อุ้ย
ทำไมไม่เมื่อกี้ทำไมไม่เกี่ยว Happy Birthday เออ
ออกไปเกิดเราพอดี
อ๋อเป็น mood แบบจัดร้าน
อันนี้เป็นเด็กในค่าย
อย่า น้องๆในค่ายมาเล่น
ต่างหูเนาะ
กูซื้อต่อได้ไหม
ไอ้เหี้ยอะไรพวกเนี้ย
เพชรน้องคุณมิก
อุ้ยแบบว่าเด็กๆทำงานดีอย่างเงี้ยเหรอ
เจ้าของร้านเหรอ
ตัวเจ้เช็คใส่บูทนะคุณแม่
คุยกับเด็กลูกน้องน่ารักจัง
31แล้ว31แล้ว
แต่งหน้าเองนี่
โอ้ย
ชีวิตจริงแต่งหน้าเอง
ใช่
โอ้ยแน่อีดอก
smooth สิ
อีดอก
กรามูมาก
ปรับปรุง3
ไปกี่รอบ
นี่เดี๋ยวเขาดูจังหวะหันหน้านะ โอ้โหเขาตัดต่อดีมากค่ะคุณวีเนี่ย1 2ปุ๊บเน่
ช็อตเมื่อกี้สะบัดแปรงนะ
แต่ภาพมันสวยนะ
สวยมาก
อุ้ยลานเล่า
เป็นนักร้องจริงด้วย
อันนี้สวยอันนี้สวย
เป็นเจ้าของร้านนี่เป็นนักร้อง
เก่า
ซีเหรอ
ว้าว
ซีหล่อมาก
ซีหล่อมาก
แล้วแกเคยคบกับซีหรอ
ไม่
ฉันว่าเอา
ตัวแทนหวยคนหนึ่ง
ฉันต้องเอาพี่ดิวมาเล่น
เฮ้ย
ใจ
เป็น
ที่นักร้องคอลาน
Badmixy
อันนี้เด็กในร้านก็เด็ก
มาลองคอรันเลยอ่ะ
พี่ซีหล่อมาก
พี่ซีหล่อจริง
เลยอ่ะ
คิ้วเนาะโคตรเสียว
หล่อมากเลยอ่ะ
นี่เราก็มีซีนตัดอีกแล้ว
แกเหมือนร้องสดวันนั้นเลยอ่ะ
flashback หรอ flashback
เฮ้ย
เฮ้ย
มาก
อ๋อเป็นแบบสมัยก่อน
ฮอตเนิร์ดมาก
คือเขาอยู่เมื่อก่อนเขาเป็นเนิร์ดพอเขาได้เราปุ๊บเขาเปรี้ยวไง
เลยอ่ะ
อุ้ยเดีย
โอ้ยน่ารักมาก
จิ้นนะ
คู่วายมากแม่
จะมีหักมุมหรือเปล่า
อะไรนะ
จะมีหักมุมอะไรไหม
ไม่มาก
คู่วาย
กล้าม
ชายชายไง
หล่อมาก
น่ารักมากเลยอ่ะ
คือชอบถ่ายเจาะหน้ามากให้นะ
มันลองแบบใหม่ไงพี่มาช่าไงเนี่ยนะ
ใช่
เขินไหมตอนเล่นหน้าน่ารักอ่ะ
ชุดก็รู้จักอ่ะ
มา
สุดแรง
แรง
แรงมาก
นี่เราเปรี้ยวมาแต่ไหนได้ไรหรอ
เล็บยาวมากแม่
ใช่ลองจากกระสือก็
ซีมันหล่อเนาะ
พี่ซี
ซีหล่อมากเฮ้ย
แกเล่นเหมือนคนสมัยก่อน
คือแฟนไม่ห้ามไม่ใส่กางเกงอะไรหน่อยวะ
เขาชอบเราเซ็กซี่ไง
แต่รอบนี้พี่มิงมาแบบง่ายแต่เข้าถึง
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ Merry Christmas มาก
อุ้ย
ฉันเชื่อว่าเอวีต้องมีกระตุก
และเอแคร์ชอบจัดต้นคริสต์มาสกับไอเซอร์
ใช่นี่แบบอุ้ยนี่เราไม่ได้เราไม่ได้
ร้องยังเนี่ย
เกือบแล้วเนี่ย
อีมิกใส่ลายเสือสวยนะอ๋อรูปที่บนกระจกตั้งแต่แรกใช่ไหม
โอ้เหมือนกูมองลูกบอลทุกวันเลยอ่ะ
เศร้าจังเลยอ่ะ
เศร้าอ่ะ
แชร์เพลงกัน
อีตูนแกอย่าเพิ่งร้องไห้เลยมันข
พ่วงกับอ่ะ
ำไปร้องไห้กับคนเรื่องเรา
มันคิดถึงเอ้ย
เอาแกไปเล่นด้วยเหรอเนี่ย
หมดแล้ว
เดี๋ยวมีอีกมีอีกมีอีก
โอ้ยขนลุก
เศร้าอ่ะ
เอาไปเศร้าหน่อย
แกไปนึกถึงใคร
แล้วยายซีใส่แว่นเหมือนอีปอนนึกออกปะ
แค่นี้เลยเหรอ
เออมันอินอ่ะ
ว้าว
อ๋อคนหายหมดเลยเห็นกันแค่นี้
ฉันมองแค่
การ์ตูน
ไม่ทำรถจังเลยอ่ะ
แม่สุดพูดในร้านอ่ะ
โลดอ่ะอันตรายไม่
หมายถึงว่าพอแบบเราเห็นเขาคนเดียวไม่เห็นใครแล้ว
เราก็เลยหายไป
ภาพในหัวของผมรู้จริงๆเนาะมันเห็นแค่คนคนเดียวเอ็กไอสุดมากเลยอ่ะ
เอลี่ปอนมากเลยอ่ะ
เอ็กบอลถูกกะทิเขื่อนมาก
เฮ้ยนี่มา
เออคนมาเล่นเยอะนะ
รวมตัวคนโสด
เฮ้ย Happy New Year
โอ้ยเป็น inner แบบกูบอกแล้วมันต้องมีกระตุกอีมิก้า
น้องเก่ง
อุ้ยแฟนใครเป็นแฟนใครเป็นแฟนใครเก่งแฟนใคร
อ๋อเป็นไหม
เหมือนที่กูพูดเลยเหมือนที่กูพูดเลย
เก่งนะ
เห็นไหมอีดอกกูเดาไว้ไม่ผิด
ผลแล้วน้องเก่งน่ารักไปป้า
แล้วสุดท้ายอีมิก็มีผัวใหม่แล้วแต่แฟนเก่ายังไม่มี เพลงนี้ทำให้อีดอก
เฮ้ย
โอ้
อ้าวเพลงนี้คือทำให้เนี่ยคืออีนั่งเลยตรงเนี้ย
ชีวิตจริงขับเบนซ์
โอ้
โอ้ยเลิกขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ชีวิตจริงขับเบนซ์
มีดอก
เครดิตมีกระตุกไหม
แต่ฉันให้นะเนื้อเรื่องถูกต้องมาก
ตอนนี้ ตอนนี้คนดูต้องยัง
นี่เขาบอกให้รอดู end credit มันมีภาคต่อแล้วเขาจะ spoil เรื่องต่อไปเขาให้ดู
หมดแล้ว
ดีมาก
ลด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 
ก็ไม่อยากเพราะว่าเดี๋ยวคนจะบอกว่าอ้าวนักร้องไม่ได้ UNHAPPY New Year เนี่ยก็ใช่
ก็ใช่ไง
เอางี้เพลงนี้เป็นไม่มีความสุขวันปีใหม่ เราจะมีเพลงที่มีความสุขวันปีใหม่กัน
อ๋อคือเราขายของ
ขายเลย3คนมีเพลงนะคะ
เดี๋ยวมีเพลง happy อันนี้ unhappy
happy แล้วมีเพลง happy
คนร้องไม่ชอบ
3คนมีใครบ้าง
มีใครบ้าง
ใครได้เดบิวต์คนแรกกลุ่มแรกคือกลุ่มไหนอยากรู้
ลิซ่าเอลิตูน
ลิซ่าเอลิสลิสา
ลิซ่าเอลิตูนแล้ว
อย่าหลบสิพูด
เอากลับมาเพลงอีมิก่อน
คือจะบอกว่า
ชอบตอนไหน
มัน touch feel คนที่มันอบอุ่นแล้วก็มันเป็นอะไรง่าย ๆ ที่เข้าใจง่าย
มันอบอุ่นเพราะมึงมีผัวใหม่แล้วค่ะมึงไปถามผัวเก่ามึงก่อนว่า
อันนี้เรื่องนี้เขาทำให้ใคร
ไปถามก่อนว่าดูแล้วอินเลยไหม
กูดูแล้วกลัวจะร้องไห้
อบอุ่นเพราะว่ามึงมีผัวมารับแล้วอีดอก
ไม่กูดูแล้ว
เลิกกันดีเป็นเพื่อนกัน
ดูแล้วจะร้องไห้จริงๆมันเศร้ามากเลยอ่ะจังหวะพี่ซีเขาส่งสายตาหายมิกะเขาจะ
แต่ฉันต้องยกเครดิตให้น้องวีนะเพราะฉันบอกว่ามันต้องเป็นเศร้าปีใหม่เพราะมันปีใหม่มันคือมวลหลายอย่างอยู่กับเพื่อนด้วยมันเศร้าด้วย
มันไม่สุด
มันเป็นเหมือนตอนที่มันนึกถึงตัวเองตอนที่วันวาเลนไทน์ทุกคนเขามีคู่กันหมดแล้วเราไม่มีใครอ่ะ
โอ้ยน่าสงสารจัง
relate
คือว่ามัน relate กับตัวเองตรงที่ว่าแบบเราไปกินข้าวที่ร้านอาหารแล้วทุกคนเขานั่งเป็นคู่แล้วเรากินคนเดียวอ่ะมันเศร้าอ่ะ
จำเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ไหม
ก็โทรหาอีชอร้องไห้
อากะทิว่าไง
คิดถึงคือ
โอ้โหไม่แต่เอาจริงๆนะชีวิตจริงฉันไม่เคยเขาดาวกับแฟนคนไหนสักคนเลย
แต่ปีนี้แหละ
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องกะทิ
ปรบมือเก่ง
เก่งมาก
ดีมากทัชคัทแต่ไม่กล้าร้องไห้เจ็บจมูก
พี่อ้อมพี่อ้อม
คือดูอ่ะแอบนิสัยเสียว่าวีมิกอะจะชอบระแวงว่าเดี๋ยวมันจะต้องอะไรของมันสักอย่างมันสักอย่างแต่ mood รวมก็คือเศร้าถ้าไม่สมหวังยังมันก็เศร้าอยู่แล้ว
เนาะ
นี่ขนาด MV จบกี่หลายนาทีแล้วนะขนยังลุกอยู่เลยอ่ะ
ไม่ใช่พี่เออว่าไงคะ
หนูชอบ MV ชอบตอนที่เห็นกันสองคนไม่เหลือใครแล้ว
โอ้อันนี้จริงใหญ่มาก
แต่อันนี้คืออะไรมาจาก inner คนนี้เขาไม่ได้เกี่ยวกับฉัน
ไม่เป็นไรนะพี่
ไม่ใช่อยากให้
ก็มาจาก inner คนตัดด้วย
ฉันชอบตั้งแต่มัน throwback แล้วตั้งแต่
เหมือน transition
มันชอบตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อันนี้คือได้วาง frame มาก่อนไหมหรือว่ามันบังเอิญ
plan มาแล้ว plan มาหมดแล้ว
เก่งจังเลยแต่คุณ
แบบพี่มีขันหน้ามาร้องตรงท่อน hook ก็
ไอ้หนุ่มนี่มันเก่ง
โอ้เก่ง
ไม่ให้เก่งได้ไงล่ะอีดอกถ่ายเองตัดเองรู้อยู่คนเดียว
แล้วเล่นเบสเองด้วย
ถ่ายเสร็จแล้วตัดเลย
แต่ฉันชอบตอน
อันนี้ฉันไม่ได้คุยนะคะ
ว่าดี
ถ่ายเสร็จเลิกกองตอนกี่โมง3 ทุ่ม
3 ทุ่มตอนอีกเช้าอีกวันหนึ่งพี่มิกได้ดู cutting เลย
เฮ้ย
เร็วมากเลย
เขาเป็นอย่างนี้แต่จะบอกว่าชอบตรงตอนที่เขามาหาตอนแรกกับตอนที่โตแบบมันก็รู้เลยว่าความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะมันไม่เหมือนเดิม
ไม่ซีเขาเล่นดีมาก
ฉันอยากรู้ว่าฉันมีคำถามฉันไม่ได้ไปเพื่อนหวีไปโผล่คนละวินี่มันมีความหมายอะไรยังไง
เราถ่ายอยู่3 นาที
ไม่แต่หมายถึงว่าเวลาเราพูดถึงบรรยากาศปีใหม่อ่ะตัวหลักอ่ะ
ใช่มันมีก้อนมวล
อยู่แล้วแต่หมายถึงว่าก้อนมวลเพื่อนอ่ะถ้าสมมติว่าดูดีๆอ่ะทุกคนก็จะมี
เรื่องราวของตัวเอง
เรื่องราวของตัวเองเข้าใจไหมแต่เนี่ยคือตัวหลัก
แต่ชอบที่
อย่างพี่หวานเจี๊ยบมาคนเดียวเลย
ใช่พี่หวานเจี๊ยบ Happy New Year เสร็จเขาก็เทคส่งข้อความเวลาเรา Happy New Year
แบบมาคนเดียว
มันเก่ามอง
แต่พอฟุก5 4 3 2 1เปิ้งฟุกก็หันมองว่ามันอ๋ออยู่กับเพื่อน
อาจจะมี MV ต่อจากเพลงนี้หรือเปล่า
แต่รู้สึกอันใดอย่าลืมไปดูตาพี่หวานเจี๊ยบเขาใส่คอนแทคเลนส์นะคะ
แล้วเธอสาวเขาสื่อถึงอะไรอ่ะ
เขารอเวลาใส่คอนแทคเลนส์บอกว่าใช่เดี๋ยวพี่ไปใส่
หล่อนแบบ Happy New Year กันเองไง
ใจมันเหงาแต่ยังมีเพื่อนไง
แต่เขาใส่ detail นะผู้ชายอยู่ข้างหลังเป็นแฟนเก่าเพื่อนหมดเลยลองดูดี
ๆเนี่ย living ไงแล้วก็กอดกันอย่างนี้
แต่ว่าไง
หนูชอบมากเลยอ่ะคือมันเป็นบรรยากาศพวกปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เศร้ามันแบบ
มันทำให้ฉันนึกถึง MV
ใช่มันเย็นๆ
The One That Got Away ของ Katy Perry อ่ะ
อะไรประมาณนั้น
ไปถึงขั้นนั้นเลย
แต่สุดท้ายแล้วก่อนฉันดูฉันเดาเนื้อเรื่องไว้ได้เลยว่า
เอ้ยไม่รู้ได้ไง
พี่นัทเก่งมาก
แต่จะเก่งกว่าคนทำสื่อ
ไอ้ดอกก็กูเดาถูกอ่ะให้ทำไง
ต้องถอดหัวดู
พี่นัทรู้ได้ไง
ไม่ตั้งแต่ตอนฟังเพลง Unhappy ฉันคิดว่าอุ๊ยถ้าให้อินนะอีมิกต้องเล่นเนื้อเรื่องแบบนี้ เป็นจริงๆ
แต่เพราะว่าเพลงมันง่ายมากมันต้องสื่อสารให้ง่าย
แต่สิ่งที่ผมเดาพักเลยไหมพี่มิกไม่ป้ายมือเลยอ่ะ
ทำไมวะ
เสียดาย
ไม่แต่อะไรรู้ป่ะแต่คนไม่ได้ดูนะมันมีท่อนถ้าดูจริงๆอ่ะเพลงนี้จริงๆมันมีมานานแล้วเดี๋ยวฉันสอนร้องเพลงพี่ซีแล้วมันจะมีท่อนที่พี่ซีร้องให้ฉันฟังด้วย
คืออะไร
ใช่
มี
พี่ซีที่ใส่หูฟังเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี
เนี่ยเป็นคนสอน
โอ้ย
พี่ซีเขาร้องให้
แล้วซีเขาร้องได้เลยเห็นไหมล่ะมิ้งแต่ปี29เพลงเนี้ย
แต่เชื่อว่าเพลงเนี้ยจะแบบหลายๆคนเปิดตอนช่วงปีใหม่
ก็หลังจากพี่ดาคืนข้ามปีก็เป็น Unhappy New Year มี
คือถึงแม้ว่าชีวิตรักจะไม่ happy แต่ก็มีเพลงให้ฟังไปด้วยกัน
Unhappy New Year ค่ะ bye
bye ค่ะ
แต่ขอให้ทุกคน happy
รอเพลงคาด้านะคะเดี๋ยวลงต่ออีมิค่ะ
ปังมาก
เร็วๆนี้
รอเพลงเอลี่ด้วยเดี๋ยวมีต่ออีกจ้า
พูดเลยพูดมึงก็พูดสิพูดออร่ามาตอนไหน
5 ธันวาออร่าค่ะ
เหี้ยเกคาด้าเราวันไหนอะ
พูด
คาด้า8
2 มกราค่ะ
ฝากเพลงอ้อมกอดลานจอหัวใจด้วยค่ะ
กุมภานี่กุมภา
ฝากเพลงคาไซของกะเทด้วยค่ะ
จบ
นะคะ
สนุก
มาพี่วิมา